สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในรายวิชาประวัติศาสตร์ เรื่องคำบอกช่วงเวลาค่ะ กับครูปิยธิดาใจเอมนะคะ นักเรียนพร้อมที่จะเรียนกันหรือยังคะ ถ้านักเรียนพร้อมกันแล้ว เรามาเข้าสู่บทเรียนกันเลยค่ะ เรื่องคำบอกช่วงเวลา จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. นักเรียนสามารถบอกคำช่วงเวลาได้ 2. นักเรียนจำแนกคำบอกช่วงเวลาในอดีต ปัจจุบัน และอนาคตได้ค่ะ ต่อไปเรามาดูความหมายของช่วงเวลากันนะคะ ช่วงเวลาหมายถึง เวลาที่เริ่มต้นของเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่ง จนถึงเวลาที่สิ้นสุดของเหตุการณ์นั้น สามารถแบ่งช่วงเวลาได้ดังนี้ค่ะ ได้แก่อดีต ปัจจุบัน อนาคต คำบอกช่วงเวลา อดีต คือช่วงเวลาที่ผ่านไปแล้ว เช่น เมื่อวาน เดือนที่แล้วค่ะ ต่อไปเรามาดูคำบอกช่วงเวลาปัจจุบันกันค่ะ ปัจจุบันคือช่วงเวลาที่กำลังเป็นอยู่ในขณะนี้ เช่น วันนี้ เดือนนี้ ยกตัวอย่างคือ เราเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ค่ะ คำบอกช่วงเวลาอนาคตค่ะ อนาคตก็คือช่วงเวลาที่ยังมาไม่ถึง เช่น พรุ่งนี้ ปีหน้า ยกตัวอย่างเช่น พรุ่งนี้ฉันจะไปเยี่ยมญาติที่ต่างจังหวัดค่ะ เรามาเรียนรู้คำบอกช่วงเวลาในตารางกันค่ะ ช่วงเวลานะคะ ก็จะบอกช่วงเวลาเป็น 3 ช่วงเวลานะคะ ได้แก่อดีต ปัจจุบัน และอนาคตค่ะ เรามาเรียนรู้ช่วงอดีตกันก่อนนะคะ ช่วงอดีตก็คือช่วงเวลาเกี่ยวกับคราวก่อน สมัยก่อน ชั่วโมงที่แล้ว ปีที่แล้วค่ะ ส่วนช่วงปัจจุบันนะคะ ก็คือคราวนี้ สมัยนี้ ชั่วโมงนี้ ปีนี้ค่ะ ส่วนช่วงเวลาอนาคต ได้แก่คราวหน้า สมัยหน้า ชั่วโมงหน้า และปีหน้าค่ะ คำบอกช่วงเวลาค่ะ อดีต ได้แก่เมื่อวาน สัปดาห์ที่แล้ว ครั้งก่อน ปีที่แล้ว ช่วงเวลาปัจจุบัน ได้แก่ วันนี้ สัปดาห์นี้ ครั้งนี้ ปีนี้ ช่วงเวลาอนาคต ได้แก่ พรุ่งนี้ สัปดาห์หน้า ครั้งหน้า และปีหน้า เรามาดูตัวอย่างช่วงเวลาในอดีตกันค่ะ ยกตัวอย่างเช่น เมื่อวานคุณพ่อพาฉันไปเยี่ยมคุณย่าที่ต่างจังหวัดค่ะ ตัวอย่างที่ 2 นะคะ ปีที่แล้วฉันไปเที่ยวทะเลกับครอบครัว เมื่อก่อนฉันปั่นจักรยานไปโรงเรียนเองค่ะ เรามาดูตัวอย่างช่วงเวลาในปัจจุบันกันค่ะ ขณะนี้ส้มโอกำลังรดน้ำต้นไม้ วันนี้คุณแม่ทำอาหารที่ฉันชอบ พ่อสั่งให้น้ำไปทำการบ้านเดี๋ยวนี้ เดือนนี้มีวันหยุดหลายวัน เรามาดูตัวอย่างช่วงเวลาในอนาคตกันนะคะ เดือนหน้าโรงเรียนจะเปิดภาคเรียน ปีหน้าน้อยจะเรียนในระดับชั้นป .4 ค่ะ พรุ่งนี้นกน้อยจะไปตลาด สัปดาห์หน้าจะมีการทดสอบปลายภาคค่ะ กิจกรรมช่วงเวลาค่ะ วันนี้คุณครูให้นักเรียนช่วยกันวิเคราะห์ประโยคที่คุณครูกำหนดให้นะคะ ว่าเป็นช่วงเวลาในอดีต ปัจจุบันหรืออนาคต พร้อมให้นักเรียนระบุคำที่บอกช่วงเวลาด้วยค่ะ เรามาเข้าสู่กิจกรรมช่วงเวลากันค่ะ วันนี้คุณครูมีคำถาม 4 ข้อนะคะ เรามาเริ่มคำถามที่ 1 กันเลยค่ะ ข้อที่ 1 นะคะ เมื่อวานฉันไปตลาด นักเรียนคิดว่าเป็นช่วงเวลาอะไรคะ สังเกตจากคำว่าเมื่อวานคือช่วงเวลาอดีตค่ะ ต่อไปข้อ 2 นะคะ ชั่วโมงหน้าฉันเรียนวิชาประวัติศาสตร์ นักเรียนคิดว่าเป็นช่วงเวลาอะไรคะ นักเรียนสังเกตคำว่าช่วงเวลาหน้านะคะ คือช่วงเวลาอะไรคะ ช่วงเวลาอนาคตค่ะ ต่อไปคำถามที่ 3 นะคะ เมื่อก่อนครอบครัวฉันมี 5 คน นักเรียนคิดว่าคือช่วงเวลาอะไรคะ นักเรียนสังเกตคำว่าเมื่อก่อน ช่วงเวลาอะไรคะ ช่วงเวลาอดีตค่ะ ต่อไปคำถามข้อ 4 ค่ะ วันนี้ฉันไปโรงเรียน นักเรียนคิดว่าเป็นช่วงเวลาอะไรคะ นักเรียนสังเกตคำว่าวันนี้ค่ะ ช่วงเวลาอะไรคะ ช่วงเวลาปัจจุบันค่ะ วันนี้คุณครูก็มีใบความรู้สรุปบทเรียนช่วงเวลา เพื่อให้นักเรียนได้กลับไปทบทวนบทเรียน วันนี้คุณครูมีแค่นี้ นักเรียนอย่าลืมกลับไปทบทวนกันนะคะ และพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ